สวัสดีชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องสวัสดีครับเซียน วันนี้ เรายังไม่ได้เปิดมอลเลย ถามว่าทำไมยังไม่เปิดอ่ะกำลังสร้างบ้านอยู่เซ่รอค่ะแต่ละเป็นล่ะ ผมก็ได้ ของ คุณพี่กุ้งมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไม่ให้แล้วกันเดี๋ยวจะไม่ให้ ไม่ให้นะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ฉันรักเธอมากเท่า พอดีติดเพลง ของค็อกเทลมาก เลยต้องร้องไปเล่นไป ก็เสร็จแล้ว ถ้าได้แค่นี้ ที่เหลือก็ติดกระจกอะไรเอาอุ้ยจบ
ดู
ช่วยด้วย ผมติด ผมติด ผมติด
ไม่ ไอ้นี่หาพาวเมอร์
ผมติด โอเคเลิกติดละ
ประชาชนอาจจะเก็บเงินไว้ ไม่กล้าจับจ่าย ไม่กล้าจับจ่ายนะ
ทั้งมัน
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าขีดความสามารถหรือว่า
เกม ดูช่องเดอะล็อกกี้เลย
ปัจจัยทางด้านนอกต่างๆของอุตสาหกรรมเนี่ย
เมื่อไหร่ ช่างมันเถอะเด็ด เดี๋ยวโดนด่า ว่างๆอะไรวะมันขึ้นอีกแล้วเหรอ รู้สึกว่ามันขึ้นบ่อยมาก เอาขุดได้ไงเราขุดได้ไง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเมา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 แล้ว เริ่มเมา แล้วก็จะไม่อยู่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เราก็จะปล่อยร้างไว้นะโอเคครับ ก็จะเฮ้ย ผมรักเธอมาเธออันนี้ก็เป็นบ้านของเรา ฮ่าสวยที่สุดแล้ว ทุย ไม่ใช่ NPC ต้องสวยกว่า นะ โอ้ยทอง ทองยังไม่ได้อะไร ไม่เอามันสิ้นเปลืองเกิน เราไปนรกกันดีกว่า อะไรอ่ะ
เอ้ยหยิบแบตสำรองให้พี่
อยู่ไหน
ไอ้ตรงโทรศัพท์อะ ไอ้ตรงที่หยิบมา
ว่าจะทำให้เธอกลับมาเหมือนเดิมเธอทำให้ฉันผิดหวัง ทำให้ฉันเจ็บช้ำเร็วเร็วเร็วดิเร็วเร็วเลยเร็วเลยเร็วดิเร็ เร็ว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 
จอดที่อะไร ไปก่อน
เร็วสิเร็ว เร็วดิเร็ว เมื่อไหร่จะสปีดแบบไหนเร็วเร็ว เร็วเร็วสิ เผลอชุบเฉย
ค่ะท่านมีปัญหาเหรอคะ
เช้าแล้วเหรอ อ๋อเช้าแล้ว ทำไมเช้าเร็วจัง ครึ่งนอนเมื่อกี้
ไปเจอกันที่บ้านรัฐมนตรีทหารเรือ มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
เนี่ย พอใช้shouอัดแล้วพอเดินเดินไปมันก็บังคับเอง แล้วเนี่ยบังคับอีกแล้วตายแล้วตายแล้ว รู้สึกว่า เปลี่ยน รู้สึกว่าเปลี่ยนจาก 360p ก็วันนี้แหละ ตอนนั้นมัน คนอ้าวหายไปหมดแล้วสงสัยจมน้ำตายกันหมดแล้วมั้ง นะ เราต้องไม่ปล่อยเขาเผื่อเราซาดิส แล้วเราเผลอไปฆ่า คนอื่นแล้วเราต้อง ทิ้งหลักฐานอันนี้ไว้อันหนึ่ง แต่ว่ามันมี monster ตัวไหนไหมมันก็ไม่มี แล้วเราถือดาบทำไมเพื่อ เนาะ ก็อันนี้ก็ 360p นะ <sighs> เหนื่อยหน่อย นั่นไงทำไมไม่ปั๊มกัน Sniper Elite เนี่ยมันเหมือนสไนนะ แล้วเราก็จะไปแกล้ง จะแกล้ง skeleton มั่ง ก็จะแกล้ง skeleton มั่ง แหมมึงตายแน่ โดนกูแน่ วันแรกก็แค่6 นัดพอ นะเราจะรอ เราจะมาไปดูเอ้ายัง วะ เสีย ยังนี่วะ ยัง แล้วก็จะรอตรงนี้นะครับแล้วรอ เอ้ยลื่นละลื่นละลื่นละอย่ากระตุก เพราะพูดไม่ขาดคำกระตุกเลย ตุ๊ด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  แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ฟาร์มฝั่งนู้นนะ ฟาร์มฝั่งนู้นแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ ฟาร์มฝั่งนู้นก็แค่ แค่อะไรวะ แค่อะไรมันชื่อว่าอะไรฟักทองแค่ฟักทอง แล้วแค่สนใจแค่ฟักทอง ก็สำหรับบ้านหลังนี้ก็สิ้นเปลืองไม้มากนะครับผม สิ้นเปลืองไม้มากๆเลย นะ กว่าจะทำเสร็จหลังไม้ก็ตายแล้วค่ะตายผมตายแล้วล่ะนะตายแล้วตายไปหมดแล้ว
รักษาความปลอดภัยโดยที่เราไม่เห็นแล้วทำไมถึงไม่แน่ใจเพราะฉันออกแบบเอง
อะไรเสียวอะไรพูดกับใครเนี่ย ฉันรักเธอมาเธอยังไม่ได้ไปนรกเลยคนดูเขาก็บอกว่าอยากไปให้ไปนรกโอ้ตายแล้วตายแล้ว คนใน Facebook เขาก็บอกเขาอยากไปนรกโอ้ตายแล้วจะทำยังไงดีนะทำยังไงจะทำยังไงดีหรือตุย ต้องรอ เราจะหมุนไปหมุนมา พอละเดี๋ยวท่านผู้ชม เป็นหัว นะ เราจะทุบเตียงทำไม เราจะทุบเตียงทำไม ทำไม โอ้ไม่รอแล้วก็ ขอจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับเจอกันครับ จะเปิดสิ
กูเรียกไม่ได้ยินเลย